สวัสดีครับพบกับผมสุดเขต Sapae Sapa Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมพาทุกท่านมาที่ไฮตากนะครับอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ผมได้ยินคำว่าไฮตากครั้งแรกเนี่ยก็ตอนที่ผมไปกางเต็นท์ อยู่ที่หริรักษ์นะครับที่จังหวัดเลยนี่แหละนะครับคุณผู้ชมครับก็มี พี่ๆนะครับที่กางเต็นท์อยู่ข้างๆกันเนี่ยนะ เดินมาทักทายมาคุยด้วยนะครับแล้วก็ พูดถึงไฮตากขึ้นมานะครับผมเองก็เพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกนะฮะ หลังจากนั้นก็ หาเวลาที่จะมาไฮตากอยู่หลายครั้งครับแต่ว่าเวลาไม่ลงตัวเลยนะครับจนวันนี้ครับเป็น โอกาสที่ดีนะคุณผู้ชมนะ ก็เลยจะได้ไปที่ไฮตากกันนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่ไฮตากเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเราก็สามารถที่จะเดินทางมาจากอำเภอภูเรือได้เลยนะ ก็ไม่ยากครับปักหมุดดูก็เจอเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะง่ายๆนะครับส่วนวันนี้เนี่ยที่เห็นผม เลี้ยวสะงอกสะแงกมาเนี่ยนะเพราะว่า เชื่อ GPS มากเกินไปนะ <laughs> จริงๆก็จะมีป้ายบอกนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอดีผมเห็นมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Google Map นะครับ Google Map มันพาผมเข้ามาที่นี่ได้ก็เลยลองเข้ามาดูนะครับก็ไม่คิดว่า มันจะงงแงงงงแงกอะไรขนาดนี้นะครับก็เลยทะลุหมู่บ้านมานะครับซึ่งจะ งนเงนอยู่พอสมควรนะคุณผู้ชมนะสุดท้ายก็ออกมาจนถึงถนนเส้นหลักจนได้นะครับ เราก็ใช้ถนนเส้นนี้เดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึง หมู่บ้านหนึ่งนะก็จะมีป้ายบอกเลยครับว่าไฮตากไปทางไหนนะคุณผู้ชมครับ การเดินทางมาที่นี่ครับไม่ได้ยากนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าถ้าหากใครใช้โทรศัพท์ค่ายสีฟ้านะก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์อยู่บ้างนะครับวันนี้ผมเดินทางมานะครับแล้วก็ มีสัมภาระอยู่เต็มหลังรถเลยนะมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งใส่เข้ามาด้วยนะฮะก็ หลายๆท่านอาจจะงงนะฮะว่าเอ๊ะผมมาทำอะไรกันแถวนี้นะ <laughs> มีชาวบ้านมองนะฮะว่า มันย้ายบ้านกันหรือเปล่านะฮะนะครับไม่ได้ย้ายบ้านนะฮะวันนี้นะครับผมขับรถมาเพื่อมาที่ไฮตากโดยเฉพาะเลยนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยอีกข้อนึงนะคุณผู้ชมนะพอดีว่าผม ทำ footage หายไปเยอะพอสมควรนะคุณผู้ชมนะ ก็เลยทำให้ ซีนสวยๆหลายซีนหายไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริง เนื่องด้วยว่าผมดองคลิปไว้นานมากๆนะครับ ไม่มีเวลาตัดครับคุณผู้ชมครับ ก็ถ่ายไว้เป็นเดือนละนะฮะ ก็เรียง footage ไว้เสร็จหมดแล้วนะ แต่ว่าพอจะมาลงเสียงจะมาใส่เอฟเฟกต์เนี่ยปรากฏว่า footage ในส่วนที่เป็นโดรนบินชมวิวเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็หวังว่าที่จะเห็นกันวันนี้ก็จะได้เห็นทางมาเนาะว่ามาแบบไหนอะไรยังไงนะคุณผู้ชมนะ อย่างน้อยก็ยังเป็นข้อมูลเบื้องต้นไว้ได้นะครับ สำหรับชาวบ้านไฮตากเนี่ยนะครับเคยอาศัยอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูเรือมาก่อนนะครับ โดยมีหมู่บ้านเดิมเนี่ยชื่อว่าบ้านโท่งนะครับ ต่อมาได้เกิดโรคระบาดนะครับทำให้ชาวบ้านเนี่ยต้องแตกแยกย้ายกันไปครับ บ้างก็เดินทางลงไปทางทิศเหนือนะครับ แล้วก็ได้ตั้งรกรากอยู่นะครับ อยู่ในตำบลน้ำทูนอำเภอท่าลี่นะครับ บ้างก็เดินทางลงไปทางทิศตะวันตก แล้วก็ได้ตั้งรกรากอยู่ในเขตตำบลลาดข้างนะครับ โดยบ้านไฮตากเนี่ยได้ตั้งอยู่ห่างจากยอดภูเรืออยู่เพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เมื่อได้ข่าวว่าอุทยานแห่งชาติภูเรือเนี่ยได้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาประดิษฐาน จึงได้มีใจศรัทธาครับ แล้วก็ได้เดินทางลัดป่าเขานั้น เพื่อสักการะและขอพรครับ ซึ่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยชื่อยายใบ ได้แต่งงานมาหลายปีก็ยังไม่มีบุตรสักทีนะครับ จึงได้เดินทางจากบ้านไฮตากขึ้นไปเพื่อขอลูกจากพระพุทธนาวาบรรพตนะครับ จากนั้นไม่นานก็สมปรารถนานะครับ ได้มีบุตรสาวคนหนึ่งและเป็นลูกเพียงคนเดียวของคุณยายครับ จึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยเกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า ร่วมใจกันเดินทางมาส่งน้ำขอพรเป็นประจำทุกปีนะครับ จนปี 2561 เนี่ยผู้ใหญ่บ้านไฮตาก นายจันทลักษณ์อาจสมบานนะครับ ได้พาชาวบ้านทำต้นผึ้ง ต้นดอกไม้และต้นทุงครับขึ้นไปถวาย โดยชาวบ้านได้นำรถไถ รถไถนา แล้วก็รถจักรยานยนต์เนี่ยขึ้นไปด้วยครับ และด้วยความที่ชาวบ้านเนี่ยได้ปลูกน้ำเต้าเยอะนะครับ นายวัชรินทร์อาจสมบานเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับ จึงได้คิดที่จะนำลูกน้ำเต้าเนี่ยมาปลูกสร้างมูลค่า เลยได้ทำหน้ากากผี บุ้งเต้าขึ้นนะฮะ ซึ่งประจวบกับชาวบ้านจะทำทุงนะครับ หรือตุงเนี่ยนะผมคิดว่านะน่าจะเป็นกรรมเดียวกันนะครับ ไปถวายแด่พระพุทธนาวาบรรพตและชาวบ้านภูเรือเนี่ยก็นำน้ำเต้าเงินน้ำเต้าทองไปถวายด้วยนะครับ นายวัชรินทร์จึงได้ทำหน้ากากน้ำเต้าเป็นรูปยักษ์นะครับ เพราะยักษ์เนี่ยมีหน้าที่เป็นทวารบาลป้องกันสิ่งไม่ดี ไม่ให้เข้าไปในเขตพุทธสถานนะครับ จึงได้เกิดเป็นหน้ากากผีบุ้งเต้าของชาวบ้านไฮตากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตบ้านไฮตากแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ จริงๆแล้วผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้ายนะคุณผู้ชมนะเมื่อสักครู่นะครับเพราะว่า คิดว่าน่าจะเป็นไฮเวย์ไฮเวย์นะเป็นวันเวย์นะฮะเป็นทางวันเวย์นะคุณผู้ชมนะแต่ว่าวันนี้ผมเดินทางมาด้วยความที่รถไม่เยอะนะครับผมเข้ามาผิดตรงนี้เนี่ยก็เลยไม่ได้ทำให้เกิด อุบัติเหตุหรือว่าความไม่สะดวกให้กับท่านอื่นนะฮะนะครับเพราะว่าผมมา แทบจะคันเดียวเลยนะตอนที่ผมขับรถผ่านนะครับ เราจะไปกันที่วัดโพชัยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปตามป้ายนี้เลยนะครับ รอบหน้าถ้าเกิดคุณผู้ชมมาเนี่ยนะครับก่อนถึงโรงเรียนให้เราเลี้ยวซ้ายไปนะแล้วก็เส้นที่ผมเลี้ยวมาเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเป็นวันเวย์เป็นขาออกนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าถนนแคบมากนะครับแต่ว่าถนนช่วงนี้ก็จะเป็นเลนสวนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าใช้รถอะไรเดินทางมาได้บ้างนะครับ ผมเห็นมีมอไซค์ก็มาได้นะคุณผู้ชมนะไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ชันนะสามารถที่จะขับมาได้แบบสบายๆนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ ขับขี่มาที่หมู่บ้านนี้ก็แนะนำให้ เงียบเสียงหน่อยนะคุณผู้ชมนะรถบางคันอาจจะท่อดังควันดำอะไรแบบนี้นะครับยังไงก็เวลาผ่านหมู่บ้านชาวบ้านก็ขับเบาๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านค่อนข้างเล็กฮะแล้วก็มีเด็ก ตัวน้อยๆนะครับอยู่กันเยอะแล้วก็น่าจะมี ผู้สูงอายุอยู่กันด้วยนะครับอาจจะทำให้ตกใจกันได้นะครับตรงนี้เราจะไปวัด โพชัยนะครับก็ให้เลี้ยวขวาขึ้นไปนะคุณผู้ชมนะ ทางซ้ายมือลงไปเนี่ยก็จะไปที่ รีสอร์ทนะครับมีรีสอร์ทเยอะมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นที่น่าเสียดายนะผมทำ footage หายไปหมดเลยฮะที่ ใช้โดรนถ่ายไว้นะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ บรรยากาศก็ราวๆนี้ครับคุณผู้ชมครับมีทั้งลานกางเต็นท์นะครับมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีเต็นท์ให้เช่านะครับที่เป็นกระโจมนะครับแล้วก็มีห้องพักให้เราได้เลือกพักกันด้วยนะครับนี่ฮะเหลือแค่นี้เองครับที่ผมถ่ายมานะฮะนอกนั้นก็พากันขับรถกันต่อแล้วนะคุณผู้ชมนะเนื่องด้วยเกิดความสงสัยนะครับความฉงนสนเท่นะ ก็เลยจะวนไปดูกันสักหน่อยนะครับว่า บริเวณที่ผมเห็นจากด้านบนเมื่อกี้นะที่เป็นไปกลางเต็นท์อะไรกันเนี่ย มันชันแค่ไหนแล้วก็รถสามารถที่จะขับลงไปกันได้ไหมนะฮะก็เลยลองขับลงไปดูนะครับเพื่อจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะสำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็ลองติดตามกันดูนะฮะว่าหนทางมันจะเป็นแบบไหนนะครับจะโหดขนาดไหนนะครับบ้านทางซ้ายมือจะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งจะอยู่ตรงกับทางเข้าของวัดเลยนะ ก็รู้สึกอบอุ่นครับใครมากางเต็นท์ที่นี่นะผู้ใหญ่บ้านก็อยู่แถวนี้นะฮะดูแลกันอยู่นะครับ เนี่ยครับก็ถือว่ามากันได้ไม่ยากนะครับผมเองก็ ใช้รถกระบะมานะครับขับ2นะมาในวันที่ฝนตกปรอยๆนะครับถนนลื่นๆมีโคลนมีเลนอยู่นิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าถนนเนี่ยก็เป็นคอนกรีตแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็เลยจะไม่ติดหล่มนะครับแต่ก็อาจจะลื่นอยู่ได้นะ ดังนั้นเวลากดคันเร่งก็กดเบาๆกันหน่อยนะฮะอาจจะสะบัดกันได้นะครับมีอีกหลายรีสอร์ทที่อยู่ข้างหน้านะแต่ว่าผมไม่ไปแล้วฮะนะครับผมขออนุญาตกลับรถหน้าบ้านหลังนี้แล้วกันนะครับพอกลับออกมาก็ ย้อนออกมาแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบนี้นะครับใครที่ชอบ พักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติกางเต็นท์นะหรือว่านอนในกระโจม ในรีสอร์ทนะผมคิดว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ควรค่าแก่การมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะมากนะครับของผมมาจำได้ว่าน่าจะเป็นช่วงของ ต้นมีนาคมนะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้จะเป็นทางขาออกจากหมู่บ้านมานะครับก็วิวทัศน์ก็สวยงามกันเลยทีเดียวครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตลากันเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับอาจจะมีคำใดในเล่ากล่าวล่วงเคยไปนะครับมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคุณผู้ชม เกือบ2เดือนได้นะที่ผมไม่ได้ตัดคลิปเลยนะฮะหลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะคลิปที่ลงล่าสุดก็ เดือนกว่าเองนี่ที่ไม่ได้ลงนะฮะคือผมตั้งเวลาทิ้งไว้นะคุณผู้ชมนะ ผมไม่ได้ตัดคลิปมาประมาณ 2 เดือนได้นะ นะยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็หลังจากนี้ก็อาจจะมาหายๆนะคุณผู้ชมนะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ แต่ก็ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็จะมา ท่องเที่ยวเหมือนเดิมนะมาท่องเที่ยวแล้วก็มาตัดคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับยังไงขออภัยที่หายไปนานๆด้วยนะคุณผู้ชมครับดูแลสุขภาพกันด้วยครับคุณผู้ชมครับมีโอกาสเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ